สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศีพบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมิถุนนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ หก จนถึงวันที่ สิบสอง มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วในดวงชะตาของในชาวราศีมิถุนนะ คลิปนี้สนับสนุนโดย เครื่องหอมภูมิลาภิลมนะคะ ชาบัวตัวหอมลดกลิ่นแก่ แล้วก็น้ำปรุงนะคะ ตามราศีเกิดของท่านเอาไปเสริมความปังกันทั้งการเงินการงานและความรักนั่นเอง สวัสดีรอบค่ำสุดที่นี่นะคะ น่ารักมากๆนะคะ มาแล้ว กลับจากวัดหรือยังลูก อืม ดวงของในชาวราศีมิถุน ในชาวราศีมิถุน คุณจะบันเทิงเริงร่าปาจิงโกะไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ทำไมอาจารย์ใช้คำนี้ เพราะบางคนยังมีฟิลที่ติดเล่น อ่ารวมไปถึงเล่นพนันนะคะ หนึ่ง แล้วสอง ติดเล่นในเรื่องของการเที่ยวเยอะ โอ้นี่เครียดเที่ยว หรือบางคนเครียดกินเหล้า โอ้ไม่ได้เครียด ฉันต้องไปเที่ยว ต้องอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆกลับมาพิจารณาใช้สติให้ดี เพราะว่าถ้าสายบันเทิงแล้ว มันจะส่งผลทำให้คุณนั้นจะมีปัญหา ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณ เข้ากรรม <laughs> ภาษา ภาษาบ้านบ้านนอกเขาจะเรียกเข้ากรรม เข้ากรรมฐานนั่นเอง เหมาะอย่างยิ่งช่วง หกถึงสิบสอง เนี่ยเป็นช่วงที่ เหมาะอย่างยิ่งในการบนบานศาลกล่าว การขอพร การปฏิบัติ การสวดมนต์ไหว้พระ การมูเตลู สุดปังมากๆ แล้วก็จะได้ด้วย แล้วมันก็เป็นมงคลด้วยนะ เป็นต้นปีที่เราจะมอบสิ่งที่ดีงามให้กับตนเอง แต่ในชาวราศีมิถุนคุณจำเป็นที่จะต้องวางแผนให้ดี อะไรที่เป็นความเสี่ยงสูงอย่างที่อาจารย์ เกริ่นไปถามว่าทำได้ไหมได้ มันมีโอกาสชนะ แต่มันเหมือนประมาณว่าได้แล้วต้องรีบเลิกอ่ะ เหมือนคนเล่นการพนันนะเขาถามว่าเออคนนี้ทำไมเล่นแล้วมันมีปัญหาตลอดเล่นแล้วมันมันไม่เคยได้เหรอ มันเสียตลอด เปล่าหรอกมันได้แต่ไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับคุณกำลังทำอะไรที่เสี่ยงอยู่กับเงินก้อนเนี้ยมันจะไปปล่อยเงินกู้ อ่า คุณก็ได้นะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงให้มากหน่อย ดวงของคุณจะบอกว่าในชาวราศีมิถุน เซนส์คุณจะแรงความคิดความอ่านของคุณจะละเอียดละมุนละไมมากยิ่งขึ้น แต่ให้คุณ ให้คุณระมัดระวังเรื่องความคิด ความคิดจะวกวนนั่งนั่งอยู่ เอ้ย เรื่องเก่าในอดีตกลับมาแล้วนะคะ อยู่ดีๆก็มีใครเป็นไหมแบบนั่งนั่งอยู่แล้วแบบ อันนี้ก็อาจจะเป็นอาการตื่นกลัว อันนี้ถ้าทางทางทางจิตวิทยานะ ตื่นกลัวหรือมีความทรงจำอะไรไม่ดี และสมองเนี่ยมันทำงานผิดปกตินะคะ ก็จะหวาดกลัวไปแวบเข้ามาเหมือนโดนทำร้ายแต่เด็ก หรือเกิดความความทรงจำไม่ดีอย่างบางคนเคยโดนแฟนทำร้ายหรือโดนทำร้ายทางด้านจิตใจอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบแบบทนไม่ได้ตอนนี้ ยิ่งมีข่าวที่มีนักร้องคนหนึ่งที่ตื่นตระหนกต่อแบบอ่า เอฟ ซี ขึ้นมากลางเวทีอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ต้องลงไปกระทันหันอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือก็จริงๆก็น่าสงสารเขา มันถ้าคนแต่คนคนไม่เข้าใจก็จะมองดูมันเป็นไปอีกเรื่องนึง แต่ณเวลานั้น เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะเป็นโรคพวกเนี้ย ก่อนที่เขาจะเจอสาธารณชน หรือจะต้องทำงานอะไร เขาจะกินยาเพื่อควบคุมก่อนนะคะ ก็มิถุนก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ บางที ใจปั้มซะเดี๋ยวนั้นนะคะ ลงทุนเสี่ยงโชคนู่นนี่นั่นทำอะไรก็แล้วแต่ หรือว่ากล้าได้กล้าเสียในการที่จะ อ่าเสี่ยงกับเรื่องนี้เพื่อจะให้ได้ผลตอบแทนมา ก็ระมัดระวังจะถามทำได้ไหม ได้ มันมีโอกาสที่จะได้เงิน มันมีโอกาสที่ได้เงินจากความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นความโชคดีของชาวราศีมิถุนก็มีมา มีโอกาสมีโชคลาภถูกหวย เสี่ยงโชคเล่นอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสได้นะคะ แต่ก็พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ พยายาม พยายามเหมือนกับชั่งอกชั่งใจนิดนึง อาจารย์ก็จะเตือนในทางที่ดีด้วยความเป็นห่วงเนาะ แต่ดวงคุณกำลังรุ่งจริงๆ รุ่งในเรื่องของการเสี่ยง เพราะฉะนั้นใครเกิดราศีมิถุนถูกหวยไหม วันนี้ถูกหวยก็พิมพ์อวดกันไว้ได้นะคะ แสดงความยินดีอาจารย์ทะเบียนรถออกยังไม่ซื้อเลยนะคะ วันก่อน พาญาติธรรมไปสวดมนต์กันที่อุโบสถ อายุเป็นพันปีนะคะ ก็ อาอาจารย์ก็มีของแจกชำร่วยแจกแล้วเสร็จแล้วก่อนที่เราจะขึ้นขึ้นสักเคเชิญเทวดาเนี่ยเราก็บอกว่าเราเป็นศิษย์มีครูใครจะทำบุญกับใส่ขันครูก็ทำเดี๋ยวพอเสร็จก็จะถวายไว้ที่พระอุโบสถนี้เป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆทีนี้ ก็มีชาวบ้านร่วมทำบุญกันมานะคะได้ตัวเลขหนึ่งห้า หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งบาท เออ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งบาทลูกศิษย์ยังขับรถตามมาอาจารย์ทะเบียนรถห้าหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ว่าเราก็เป็นคนไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรแบบนี้ไงอืมก็ทะเบียนรถตัวเองยังไม่ถูกเลย <laughs> ไม่มีโชคนะคะไม่มีโชคขอให้ทุกๆคนอ่าสนับสนุนเครื่องหอมภูมิมาลาภิรมย์อาจารย์คิดว่าโชคดีแล้วนะคะ <laughs> เอาล่ะในชาวราศีมิถุนมีโชคมีลาภจะเกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณนั่นเอง อาจจะมีการในการวางแผนเรื่องการอ่าเขาเรียกว่าปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านหรือในการซ่อมบ้านการสร้างบ้านนะคะในการที่จะปรับปรุงกิจการร้านค้าทำบ้านให้เป็นร้านหรือการปรับปรุงรีโนเวทร้านค้าของคุณให้รองรับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งได้การเปิดบ้านเพื่อต้อนรับลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการก่อสร้างอะแต่มันมีการลงทุนเพื่อให้ได้เงินมาในอนาคตก็ถือว่าใช้ได้ดีนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นเกี่ยวกับงานศิลปะงานออกแบบงานดีไซน์งานวาดภาพการทำโลโก้การทำเสื้อผ้าดีไซน์แล้วก็แล้วแต่ส่งผลดีมากๆนะคะการที่จะทำงานดีไซน์อะไรต่างๆนะคะดีงามรวมไปถึงงานดนตรีด้วยเพราะฉะนั้นดวงค่อนข้างเปิดทีเดียวเชียวแหละแต่อาจารย์ก็เตือนในเรื่องของ เราอาจจะคิดอ่าเขาเรียกว่าใจฝ่อตั้งแต่อดีตที่มันเคยมีปัญหามานะในชาวราศีมิถุนแต่ตอนนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์แล้วค่ะดวงจะมีแต่สิ่งที่ดีงามแต่ใครที่เป็น มิถุนแล้วดวงมันเกิดปีชงนะคะปีกุลเนี่ยชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเคราะห์กรรมอะไรต่างๆให้ระมัดระวังในเรื่องของการก้าวย่างในชีวิตตลอดเวลานะคะปีขาลชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ระมัดระวังผลกระทบนะคะผลกระทบจากเคราะห์กรรมในอดีตแล้วก็ส่วนมะเสงระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะการเจ็บป่วยต่างๆนะคะตรวจรักษาให้ดี ใช้หมอหลายๆคนหมอบางคนก็วินิจฉัยผิดเราก็ ใจแย่เหมือนกันนะคะแล้วก็ส่วนปีวอก ปีวอกชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกการเสียทรัพย์หรือการที่เงินหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจนะคะก็ฝากประมาณนี้ในชาวราศีมิถุนค่ะ สุทธินีเพิ่งกลับวันนี้ค่ะอาจารย์สาธุบุญด้วยนะลูกอืมสั่งชาบัวตัวหอมไปไปไปทานหรือยังนะคะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับ สายบุญสายปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะเพราะว่าจะได้มีสมาธิแล้วก็เวลาที่เราดื่มเข้าไปแล้วก็กลิ่นตัวเราหอมกลิ่นลมปากก็ลมหายใจออกมาก็หอมอย่างเงี้ยสามารถที่เข้าหาเป็นเคล็ดลับในการเข้าหาองค์เทพเทวาแล้วก็เราก็ทำให้ อ่าได้พรนั้นอย่างอย่างรวดเร็วเหมือนก่อนที่จะสวดมนต์ก็จะฉีดน้ำหอมเนี่ยแหละก็คือเคล็ดลับของสายมูเช่นเดียวกันค่ะอืม